สบายดี สวัสดีทุกท่านครับผม มาพบกับอ้อมซิโน่แล้วทุกคนนะ อ้อมก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูบริเวณนี้ทุกคนนะ โอ้โห ดูครับผม การเตรียมพร้อมของประเทศไทยครับผมนะ เตรียมพร้อมหลังจากเทศกาลสงกรานต์นะทุกคนเนาะ จะเป็นรถ อันนี้ก็รถพยาบาลเนาะ คือแบบรถเตรียมพร้อมแล้วสำหรับเกิดเหตุนะทุกคน แบบว่าเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดนะทุกคน ก็มีเตรียมพร้อมนะผม นี่แหละประเทศไทยผมมีการเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยทุกคนดู มองเห็นแล้วก็สุดว้าวเลยนะทุกคนนะ มีรถพยาบาลนะทุกคนนะ รอเตรียมรับคนเผื่อเกิดอะไรขึ้นเนาะ หลังจากที่มาเที่ยวงานสงกรานต์นะทุกคน ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นพยาบาลนะทุกคนนะ รออำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะทุกคนนะ ที่มาเที่ยวสนามหลวง เผื่อได้เป็นลมหรือว่าเป็นอะไรไปก็มาหาหมอตรงนี้ได้เนาะครับผมนะ ประเทศไทยคือแบบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะผมนะ นี่เลยครับ มีพยาบาลประจำอยู่ มีเจ้าหน้าที่รอดูแลความปลอดภัยอยู่นะผมนะ อยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะผมนะ โอ้โห นี่ก็มีรถพยาบาลสามคันนะทุกคนนะ อยู่ตรงโน้นสองคันนะทุกคนนะ แต่ว่าอยู่ฝั่งนี้อีกคันหนึ่งเนาะ นี่เลยทุกคน จอดอยู่บริเวณเนาะ หน่วยกู้ชีพร่วมกตัญญูนะทุกคนนะ นี่คือรถพยาบาลของประเทศไทยนะทุกคนนะ มีเหตุอะไรก็เปิดวอขึ้นแล้วก็นำผู้เจ็บส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนครับผม ไทยจัดงานสงกรานต์ใหญ่ขนาดนี้ เขามีการเตรียมพร้อมทุกรอบด้านนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นรถดับเพลิง รถตำรวจนะทุกคน รถพยาบาลนะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เต็มไปหมดครับผม เมืองสีบอมเห็นนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นรถกู้ชีพอีกอันหนึ่งนะทุกคนนะ หน่วยแพทย์กู้ชีพ อ๋อ รถนี้จะเป็นหน่วยแพทย์กู้ชีพนะทุกคนนะ เป็นอีกหนึ่งคันนะทุกคนที่จอดเด่นอยู่ตรงนี้แล้วผม สอง รวมหมดเป็นสามคันนะผมนะ อุบัติเหตุฉุกเฉินนะทุกคนนะ เพื่อแบบคล้ายๆแบบฉุกเฉินนะเนาะ แบบรีบเลยนะทุกคนนะ รีบส่งโรงพยาบาลด่วนหน่อยเลยนี่ จอดอยู่บริเวณนี้ทุกคนนะ ทึ่งมากทุกคนนี่ ประเทศไทยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยน่าจะที่หนึ่งนะ สำหรับอ้อมนะทุกคนนะ คันนี้เนาะ โอ้โห สุดครับ นี่เลยทุกคน จอดบริเวณนี้นะผม สามคันนะ คันโน้นอ้อมไปถ่ายมาแล้วนะ คันนี้อ้อมก็มาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะผม จอดที่สนามหลวงเลยผม ต้องว้าวนะผมนะ เป็นอะไรไปก็สามารถใช้บริการได้เลยครับผมนะ แจ้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็พร้อมเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะทุกคนนะ นี่เนาะ นี่จะเป็นรถกู้ชีพนะทุกคนนะ รถฉุกเฉินนะทุกคนนะ เดี๋ยวสักพักบอมจะพาไปชมบรรยากาศ ของ พยาบาลเนาะตรงที่เขารอให้จุดบริการเนาะแล้วก็ไปดูที่ห้องน้ำนะทุกคนนะรถห้องน้ำจอดพร้อมนะสำหรับประชาชนครับผมนะ ว้าวนี่เลยนะ สวยนะสำหรับอ้อมครับผม คือแบบมีการเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะแบบ ไม่ว่าจะเป็นตั้งที่เราทิ้งขยะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น รถห้องน้ำครับ เขาเตรียมให้เราอย่างเรียบร้อยเลยครับผมนะเรามาเที่ยวแค่ รักษา ความสะอาดเนาะแล้วก็ไม่สร้างความวุ่นวายให้กับ สถานที่ ท่องเที่ยวนะผมนะ ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วผมนะอันนี้ก็จะเป็น เจ้าที่พยาบาลนะทุกคนครับ นี่เลยเนาะ ก็มาหาหมอตรงนี้ได้ครับผมนี่เนาะ ว้าวเตรียมพร้อมสิ่งอย่างครับผม นี่เลยหมอก็ยืนบริเวณนี้ครับผมนะ ผมให้บริการประชาชนครับผม ตรงที่งานก็ บอกได้เลยว่ามีกล้องวงจรทุกจุดนะทุกคนนะ ไม่ว่าใครทำอะไรก็เห็นนะทุกคนบางทีของหายยังหาเจอเลยนะผมนะ นี่คือความปลอดภัยครับผม นี่คือ เมืองไทยที่แบบให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะทุกคนครับ จะเป็นฝั่งนี้นะครับผมจะฝั่งนี้จะเป็นรถห้องน้ำนะผมนะ รถห้องน้ำสำหรับชายหญิงครับผมนะตั้งที่บอมเดินไปเนี่ยก็คือ คนค่อนข้างจะเยอะนะผมนะต่อคิวกันเข้าห้องน้ำเยอะครับผมนะดู โอ้โห นี่เลยทุกคนรถห้องน้ำก็ คนต่อแถวเยอะมากครับรถห้องน้ำมี4 คันนะทุกคนนะ โอ้โหประเทศไทยครับผมรถพยาบาลแล้วหน่วยรักษาความปลอดภัยแล้วครบครับ แกก็ ต่อคิวเยอะนิดหนึ่งนะอ้อมก็ว่าจะไป ต่อคิวเหมือนเขาแหละแต่ว่าน่าจะออกไปก่อนครับผมนะ นี่ก็เป็นสถานที่ทิ้งขยะนะคนนะเฉพาะว่าก็ไม่ทิ้งขยะเกินการเนาะ แยกอย่างดีเลยท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ก็ยังทิ้งเป็นถุงนะทุกคนนี่เนาะแยกอย่างดีเลยผมนะ
ทุกคน
นี่เลยทุกคนก็จะเป็น รถห้องน้ำนะทุกคนครับ ให้บริการประชาชนครับมาค่อยขึ้นทีละคนนะผมนะ ก็คือมี4 คันนะ2 คันก็ผู้ชาย อีก2 คันฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ เนี่ยเนาะ ว้าว สุดยอดครับผม อ้อมมาถ่ายแล้ววันนั้นเนาะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศปะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะมีรถโรงพยาบาลอีกคันหนึ่งนะทุกคนนี่เนาะ โอ้โห เรียกอะไรนะ โรงพยาบาล เฮ้ย อ้อมอ่านไม่ค่อยถูกนะผมนะ ใครอ่านถูกก็อ่านได้นะผมนะ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศนะ อีกคันหนึ่งสวยมากครับคันนี้เนาะ รวมหมดก็สี่คันนะบริเวณนี้ แต่ว่าบริเวณอื่นอ้อมจะไม่ได้ไปนะ ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณนี้ให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะครับ โอเคทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวอ้อมมาอัปเดตใหม่เนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สบายดี.